วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดมีการเรียนออนไลน์ที่บ้าน ซึ่งการบ้านก็เยอะมากพอสมควร แต่ละวิชาก็มีความยากไม่เหมือนกัน อันไหนที่เราพอจะทำได้เราก็ทำ และในการเรียนออนไลน์แต่ละวิชานั้นส่วนมากเราก็จะเป็นคนตอบถึงแม้บางครั้งเราอาจจะตอบผิดไปบ้าง ซึ่งเป็นแบบนั้นมานานพอสมควร วันหนึ่งมีเพื่อนร่วมห้องได้มาเพิ่มเพื่อนกับเรา ซึ่งเราคิดว่าเขาคงอยากมาทำความรู้จักกับเรา แต่สิ่งที่เราคิดนั้นกลับไม่ใช่จุดประสงค์ของเพื่อนคนนั้น ข้อความแรกที่เพื่อนคนนั้นทักมาก็คือ งานสังคมทำยังไง ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ทำเลยตอบไปว่า ยังไม่ได้ทำเลย ขอเคลียร์งานค้างก่อน เพื่อนคนนั้นก็บอกว่าโอเค หลังจากนั้นเธอก็ทักมาถามอีกรอบว่าเสร็จหรือยัง เราจึงตอบไปว่าเสร็จเรียบร้อย แล้วส่งรูปภาพไปให้ เราคิดว่าอาจจะถามแค่บางงานที่ไม่ทำก็ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เธอทักมาขอลอกงานเราตลอดเมื่อครูสั่งงาน ซึ่งเราก็ยอมให้เธอไปง่ายๆ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมาเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด เดือน ซึ่งเราขอยอมรับว่าไม่ชอบเพื่อนคนนี้สุดๆ แต่เราก็เลือกที่จะไม่พูด อ๋อลืมบอกว่าเรามีกลุ่มแก๊งด้วยนะ เรามีกันอยู่สี่คน เราทั้งสี่คนสนิทกันมาก เวลามีปัญหาก็จะมาปรึกษากัน จนกระทั่งวันหนึ่ง คนในกลุ่มพิมพ์มาถามว่ารู้จักกับเพื่อนคนนี้ไหม ซึ่งคนคนนั้นก็คือคนที่เราให้ลอกงานตลอด เราจึงบอกไปว่ารู้จักและถามว่าทำไมมีอะไรหรือเปล่า เพื่อนในกลุ่มก็บอกว่าคนคนนี้ขอลอกงานตลอดเลย และคนอื่นๆในกลุ่มก็โดนด้วย ตอนนั้นเราลองคิดทบทวนดูบอกไปว่าคนคนนี้ก็ขอลอกงานเราเหมือนกัน เพื่อนในกลุ่มเลยขอดูว่าเราให้ดูงานอะไรบ้าง ซึ่งเพื่อนในกลุ่มคนนึงก็บอกว่าเหมือนคำตอบที่คนคนนั้นส่งให้เลย เราได้พูดระเบิดอารมณ์ออกมาให้หมด ตอนนั้นเราโมโหมาก ซึ่งเพื่อนในกลุ่มบอกให้เราบล็อกไปเลย เราคิดอยู่นานแต่ก็ตัดสินใจบล็อกไป เพราะเราก็สุดจะทนแล้วเหมือนกัน ตอนที่เราบล็อกไปคนนั้นได้ทักแชทมาว่าบล็อกทำไม และสิ่งที่ทำให้เราตกใจก็คือ คนคนนั้นที่พูดเพราะๆกับเราได้ใช้ถ้อยคำหยาบคายมาหาเรา แต่เราไม่สนใจและปิดแจ้งเตือนและบล็อกทุกช่องทาง วันหนึ่งคนคนนั้นได้ทักมาขอโทษในแชทเพื่อนเรา ซึ่งเราเป็นคนที่โกรธใครคือแค้นฝังใจ เราเลือกที่จะไม่ออกความคิดเห็นแสดงอารมณ์ใดๆออกมา แต่เพื่อนเราก็ให้อภัยคนคนนั้น เราไม่ได้ว่าอะไรแต่ไม่รู้เพราะอะไรเพื่อนของเรามาบอกเราว่าคนคนนั้นมาขอลอกงานอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ยิ่งทำให้เราโมโหยิ่งกว่าเดิม ถ้าเราเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆ เราจึงบอกไปว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกันอีกเลย บล็อกได้คือบล็อก ซึ่งตอนนี้คนคนนั้นก็ไม่ได้ทักแชทอะไรมาอีกเลย เราผิดหรอ